โอ้ยติดจังหวะไม่ไหวแล้วเว้ย
ไอ้เปอร์มึงซื้ออะไรมาเยอะแยะวะ
หมอชอบไปไหนก็หยิบไปได้เลยนะ
แล้วมึงซื้อมาทำไมเยอะแยะวะ
แม่เอามาให้อะดิ
แม่มึงนี่ใส่ใจมึงดีนะ
เกินหมอชอบเอานู่นเอานี่มาให้จนเต็มบ้านบางทีก็กองอยู่ในตู้เย็นจนหมดอายุเนี่ยเสียแล้วก็ต้องเอาไปทิ้ง
เฮ้ยไอ้เปอร์กูอยากเล่นนี่ว่ะเล่นปะ
ได้ดิครับอันเนี้ยเปอร์โคตรเซียนเลยเชี่ย
เฮ้ยหมาตัวไหนมันบอกว่าโคตรเซียนเลยวะ
ก็หมาเปอร์ไงครับหมามันอยากมากด้วยครับ
เฮ้ยช่วงนี้มึงติดสัตว์เหรอวะ
ก็ติดหมอสัสๆเลยครับ
<laughs> ห้องดิ
แล้วถ้าผมบอกว่าผมโคตรติดหมอเลยหมอจะยอมรับผมไหม
ทำไมกูต้องยอมด้วยวะ
สำหรับหมอแล้วผมเป็นอะไรน้องเพื่อนแฟนหรือแค่คู่นอน
กูไม่รู้อ่ะ ถ้ากูรู้แล้วเดี๋ยวกูบอกนะ
งั้นผมจะพิสูจน์ให้หมอเห็นเอง ว่าหมอต้องเป็นแฟนผมเท่านั้น
กูจะรอดูนะ ว่ามึงอ่ะ จะได้สถานะแฟนไหม
ท้าจังเลยนะครับหมอ
คนที่อยู่ข้างๆคุณเปอร์ชื่อคุณกันครับ เป็นแพทย์ extern ปีหก เพิ่งเลิกกับแฟนได้ไม่นานครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิงครับ โดนจับได้ว่าแอบคบกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ก็เลยได้เลิกกันครับ คุณนายครับ มีโพสต์และคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตมากมายเลยครับว่าทั้งคู่เป็นแฟนกัน และดูเหมือนว่าทางฝ่ายคุณเปอร์จะเป็นคนพยายามเข้าหาคุณกันเองนะครับ
มันจะ work เหรอไอ้ก้า
นี่มึง ไม่ work ก็ต้อง work เว้ย มันมีวิธีอื่นอีกเหรอ
อันนี้กูต้องแกล้งโทรหาเพื่อนพี่มันกับพี่ไม้สมัยมัธยมเลยนะเว้ย อีกอย่างจัดปาร์ตี้บ้านกูอีก บ้านกูจะพังก่อนได้เรื่องปะวะ
มันก็ไม่ยากพวกมึง
โอ้ยนี่กูต้องทำจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาหน่ามึง
อยู่ไหนวะ นี่ไง
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ ใช่พี่หว่าเพื่อนพี่มัดหรือเปล่าครับ
อ๋อ ค่ะ ใครคะ
อ๋อ มาเองนะครับ น้องพี่มัด
อ้าว น้องไม้ ไอ้มันมันตายแล้วใช่ไหมคะ นี่มันสวดวัดไหนเนี่ย ส่งโรยพี่ทีนะ
เปล่าครับ พอดีพี่มัดมีจัดปาร์ตี้วันศุกร์อะครับ เราอยากจะชวนพี่มาด้วย
แหม ไอ้มัด หายหัวไปตั้งนานนะ เสือกให้น้องโทรชวนมาแดกเหล้า เจอหน้านี่ต้องซัดให้หงายแล้ว
แล้วมาได้ใช่ไหมครับ
ไปได้อยู่ค่ะ บ้านที่เดิมเนอะ แล้วพี่ต้องไป เอ่อพี่
ไอ้ไม้กินข้าว
แป๊บหนึ่งครับ วันศุกร์สี่โมงเย็นบ้านพี่มัดครับ
เอ้า น้องไม้ น้อง
เฮ้ยไม้กินข้าวเว้ยกูหิวแล้วเร็วลงมาเร็ว
เออ รู้แล้วแป๊บหนึ่งไอ้พี่มัด
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะนั่งไม่ติดเก้าอี้เป็นริดสีดวงเหรอ
เปล่าผมแค่ปวดขา พอดีวันนี้ยืนนานไปหน่อย
มีพิรุธนะมึงอะ
ไม่มี
ชัดเลยมึงมีอะไรมึงก็พูดมาเลยกูเห็นตั้งแต่มึงรีบวิ่งลงมาแล้ว
โอ้ก็ช่วงนี้ผมเรียนหนักอ่ะ ไหนจะซ้อมละครเวทีอีก โคตรเหนื่อยเลยวัน
ก็มึงหาเรื่องของมึงเองเหอะ
ๆโอ้พี่อ่ะ ดูดิ กล้ามเนื้อผมอ่อนแรงหมดแล้ว เมื่อกี้หยิบโทรศัพท์ยังร่วงเลย
อ่อนแรงเลยมึงอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูจะได้ฟังหน่อยสิว่าน้องกูมีอะไรจะต้องพูดมา
เอางี้ งั้นเราจัดปาร์ตี้ที่บ้านกันไหม ผมอยากปลดปล่อยโคตรๆเลยว่ะ
เออกูก็นึกว่าเรื่องอะไรได้ดิวะ
งั้นผมชวนไอ้ตั้มกับไอ้ก้านะ
ได้
เพื่อนพี่สมัยมัธยม
โอ้ยิ่งดี
แล้วก็พี่ไนท์
ได้แต่ก็เชี่ยแล้วมึงจะยุ่งกับเชี่ยนั่นทำไมวะกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับมัน
แต่พี่กับพี่ไนท์ก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ผมแค่อยากได้ feel บรรยากาศแบบคนเยอะๆอ่ะ สนุกสนุกอ่ะ เอาเถอะนะพี่ผมขอ แค่คืนเดียว นะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ผมไปปาร์ตี้ข้างนอกกับพี่ไนท์แค่สองคนนะ
มึงหยุดจัดที่นี่แหละโอเคไหม
ดิว
ดีล เออ
เฮ้ยไม่มาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนซื้ออะไรมา
พวกกูซื้อของมาเยอะเลย
นี่นี่นี่
โอ้ดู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 
เอ้าพี่มันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เผื่อได้ดูหนัง
ได้โอ้โหป๊อปคอร์นโอ้ยดีเลย
ทัวร์ทัวร์ทัวร์
ของกูก็มีถั่วเหมือนกัน
นะ
อันนี้
ทำไม
ไว้ดูหนัง
อ่าได้โอ้โหอย่างเยอะ
เล่น
อันนี้อะไรวะ
ก็มึงหยิบมามึงหยิบอะไรมาเนี่ย
เราเยอะจังอ่ะ
จานมั้ง
ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ไม่
พี่นายสวัสดีครับ
ได้ครับ
ไงมึง